เขาผ่านมาผ่านไปก็นั้น
Hello everybody.
ยิ้มให้หัวใจคือจังมีแฮง อย่าโค้งแขนงามสิพ่อไม่ย้อนอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นรอ
น้องเลี้ยงเบียร์นะ
ใจน้องหักเกินคิดแน่
อุตส่าห์หยุดเนี่ย
อยากเว้าออกไป
อุตส่าห์หยุด <laughs> อุตส่าห์หยุดให้น้องเลี้ยงเบียร์เหรอ
เผยใจว่าหักน้อง แต่ผิดที่ตรงตำแหน่งหูคอเว้าบ่ออกเลย ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อย
ลูกเอามะเขือเทศ
เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ย่านเจอคำเมาเปรียบเปยขึ้นคานานนมบ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องมองแล้วเย้ย
พอดีครูพอดีอยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ พอดีก็เลยได้ใช้เพลงของเพื่อนไปเลย
ว่าเท่า บ่อยู่สมเขา
น้อง
แต่ใจมัน
น้อง5 นาทีค่อยปิดค่อยเบานะ
หัก สิหาใจจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่คันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้โซ่เข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่
รู้สึกว่าเพลงนี้จะเข้ากับพี่มากเลยเนี่ย <laughs>
เพลงหากินหนูนะเนี่ยคนร้องให้หนูอยู่นี่
อายุ <laughs>
มาบ่าวรุ่นน้องค่ะ
คนร้องให้หนูอยู่นี่
สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกคน เราม่วนเอาม่วนเอาฮาเอาความมันเอาความสนุกเอาความเบิกบานนะจ๊ะ
ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขาย่านเจอคำเมาเปรียบเปยขึ้นคานนานนมบ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สม
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า
เขา ก็ใจมันหัก
3 ขวด
สิหามใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด
ให้ 3 ขวด กดมา 600
แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า
เพราะว่ามีแค่นั้น
ก็สาธุแม่กันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โซ่เข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวสักหน่อยแน่แม่ ได้แน่แม่ให้ได้แฟนผู้บ่าวสักหน่อยแน่แม่
จำได้ใช่ไหม
11550ใช่ไหม
ไม่ 115
เอ้ย 1550ก็ถูกต้อง
เที่ยอะไรล่ะ252500
เออ
กูให้มันสามขวดพอได้
น้อง
ใช่ไหมคนกับข้าว
ขอสัก นะ โอเคขอบคุณสำหรับ music นะคะทุกคนจ๋า โอเคมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ปกติแล้วเนาะครูพอลลี่ก็จะมาแบ่งปันเยอะแยะมากมายเลยเนาะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะมาแบ่งปันในหัวข้อว่า why เนาะทำไมจะต้องเป็น TSW นะคะทุกคนค่ะ Why TSW โอเคใครที่อยากจะรู้ว่า TSW คืออะไรนะคะวันนี้ครูพอลลี่จะมาเฉลยให้ฟังอย่าง กระจ่างแจ้งในดวงจิตเลยนะคะทุกคนค่ะ
อะไร100ไม่กิน
ตีมาแล้วไปซื้อเบียร์ เดี๋ยว
<laughs> ขอตั้งกล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะขอตั้งกล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า
กูแล้วเนี่ย
โอเคนะ
เอาอะไรอ่ะ
มาวันนี้จะมากระจ่างในดวงจิต
อยากไปขายเลย
สามขวด
กันไปเลยว่าทำไมจะต้องทำ TSW เนาะ
ผู้ใดปู่สาทางนี่ เท่าจิตใจแล้วปู่สาว่าถือทาง
โอเค มาทำไมจะต้องเป็น TSW นะคะทุกคนค่ะ TSW เนาะ อย่างงานทั่วไปที่เราทำอยู่แล้วเนาะงานที่เราทำทั่วไปที่เราทำอยู่แล้วเราตอบตัวเองได้ค่ะ
เอากี่ขวดกี่ขวด
ว่าคุณทำงานผิดที่10ปีก็ไม่รวยนะคะอย่างครูเพอร์รี่เองเนาะทำงานมาเยอะแยะมากมายเลย
กี่ขวดพี่น้องสรุป
ในงานห้างเนาะครูเพอร์รี่จะเป็นคนที่ชอบทำงานห้างมากๆตั้งแต่เรียนจบม.3
กี่ขวด
ครูก็จะ
5 ขวด
ไปทำงานห้างอยู่ที่
ที่ได้หลายขวดแขนเรา
กรุงเทพนะคะ
สวยมาใส่น้ำจิ้ม
300
15ปีเป็นเวลา 15ปีนะคะทุกคนจ๋า
ทอนมา 300 ทอนมา300
เลข 350
ทำงานผิดที่10 ปีก็ไม่รวยนะคะ
เฮ้ยมึงอย่าปากเด้อ ปลาโตอยู่เนี่ย
TSW
ไอ้ฝนมันตกไปเนี่ยพี่หน่อย
จะตอบโจทย์สำหรับคนไหนที่ TSW นะคะความแตกต่างระหว่าง
มันเดี๋ยวค่อยไปฝน
TSW กับ
ฝนหยุดแล้วบอกด้วยพี่น้อง
ออนไลน์ทั่วไปเนาะ ออนไลน์ทั่วไปคุณจะต้องตุนสต็อกค่ะ คุณมีสินค้าอยู่กี่อย่างคุณจะต้องตุนทั้งหมดเลย
350
แต่ TSW ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตค่ะคุณลงทุนไปเลยคุณสิลงทุนไปเลยคุณเบิงคือเบิงง่ายๆก็ได้เนาะอย่างสมมติว่าถ้ามันเฮาไปเปิดร้านค้าร้านขายตามที่ต่างๆก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าถ้าเราทำงานโรงงานทำงานออฟฟิศคุณอยากจะรวยได้แต่ออฟฟิศหรือว่างานโรงงานหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นเจ้าของเองด้วยซ้ำเนาะ มันก็จะต้องมีการลงทุนเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะทุกคนลงทุนแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบลง คุณไม่ชอบการขายแต่คุณลงทุนคุณลงแรงคุณขายก็คือคุณขายแรงใช่ไหม งานโรงงานก็คือคุณลงทุนขายแรง งานเป็นเจ้าของเองก็เช่นเดียวกันคุณก็จะต้องลงทั้งแรงลงทั้งเงินลงทั้งการจ้างพนักงานในออฟฟิศถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือ
ดีมากแม่
ครับ
TSW ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต คุณลงทุน 85,000 บาท แต่คุณสามารถที่จะได้สินค้า130,000และคุณยังไม่ต้องตุนสต็อกเอง คุณจะสามารถที่จะ
โอ้ยต้องหาตังค์ใช้เช่าหวยด้วย
ไม่ต้องตุนสต็อกเอง และก็ไม่ต้องส่งของเองค่ะ ระบบจะเป็นการจัดการให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างในระบบในบริษัทจะเป็นคนที่จะ ส่งสินค้าให้คุณเอง โดยที่คุณแค่สั่งไปตามระบบในระบบ TSW จะเป็นระบบอัจฉริยะระดับโลกอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะสั่งอะไรก็ได้ โดยที่คุณแต่ถ้าสินค้าทั่วไปคือคุณจะต้องตุนสต็อก คุณจะต้องมีสต็อกเยอะๆเยอะแยะมากมาย และคุณจะต้องลงทุนเป็นล้านเนาะ แต่สำหรับ TSW คุณลงทุนแค่เทื่อเดียว นอกนั้นหลังจากนั้นคุณก็เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต 85,000 บาท คุณสามารถที่จะลงแค่เทื่อเดียว นอกนั้นก็คือว่าจะเป็นผลกำไรเบิดเลย และจะเป็นทั้งในระบบที่จะต้องจ่ายให้คุณแล้วก็ คุณเป็นคนที่สร้างทีมเก่ง rate ชน rate ระดับชนระดับ คุณก็จะได้กำไรส่วนต่างจากตรงนั้นอีก โดยที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็นลูกทีมของคุณเลย บริษัทจะเป็นคนจ่ายให้คุณเองทั้งหมดทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างบริษัทจะจ่ายให้คุณหมดเลย TSW จะมีความพิเศษตรงนี้ค่ะ คุณไม่ต้องลงทุนเองและคุณไม่ต้อง เพียงแค่คุณทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ที่ดี เป็นประชาสัมพันธ์ในด้านดีเนาะอยากจะให้คนมาลงทุน อยากจะให้คนที่มีแบบอนาคต เกษียณอายุได้แบบว่าได้เร็วที่สุดเกษียณอายุได้ก่อนอายุ 60 เนาะ TSW ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ขยายทีมเก่ง คนทั่วโลกค่ะ เยอะแยะมากมายเลยที่คุณนั้นจะ คุณรู้จักเนาะและใน Facebook หรือว่าในออนไลน์หรือในเราโซเชียลต่างๆ พวกนี้ค่ะโซเชียลต่างๆ ที่คุณนั้นรู้จักผู้คนมากมาย เขาก็อยากที่จะลงมาลงทุนกับคุณ เมื่อคุณสร้างทีมได้ใหญ่ขึ้น คุณยิ่งจะมี รายได้เพิ่มขึ้น เยอะมากขึ้นกำไรหลักแสนง่ายๆ สบายๆ ผู้นำหลักแสนเกิดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในระบบ TSW เนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรง่ายมากๆ ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบที่จะตุนสต็อก TSW จะเป็นเหมือนห้างห้างหนึ่งค่ะทุกคน TSW จะเป็นเหมือนห้างห้างหนึ่งที่รวมสินค้าทุกอย่างไว้ในนี้ เสร็จแล้ว ในบริษัทเจ้าของห้างจะเป็นคนจ่ายผลกำไรให้กับคุณ เท่ากับว่าคุณนั้นมาเป็นหุ้นส่วนกับห้างเนาะ ไม่คุณจะไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นตัวแทนขายทั่วไปเนาะคุณจะได้กำไรเยอะแยะมากมายเลย ทั้ง 10-40%เนาะ ถ้าเป็น rate small ก็จะคือคุณก็จะได้ 5%จากการขาย ส่วน small แล้วก็ VIP แล้วก็มี VIP นี่จะได้เยอะสุด 22%คุณจะได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย และอีกหลายสิ่งเยอะแยะมากมายเลยที่คุณจะได้มาแบบฟรีๆง่ายๆสบายๆบอกได้เลยมันคุ้มโคตรคุ้มสำหรับคนไหนที่คุณอยากที่จะเกษียณอายุของตัวเองก่อนอายุ 60 เนาะและเป็นงานที่โคตรสบายมากๆคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดคุณแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวคุณสามารถที่จะทำงานได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ TSW ตอบโจทย์สำหรับทุกคนที่แบบว่า คุณไม่ต้องตุนสต็อกคุณไม่ต้อง อะไรใดๆทั้งสิ้นคุณแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวคุณสามารถที่จะไปได้ทุกที่ทุกหนแห่งหนได้ทุกที่เลย 85,000 นี้ คุณจะได้ 22% และคุณจะได้จากการขายและจากคุณจะได้จากการขยายทีมอีกเมื่อคุณมีทีมเยอะแยะมากมายคุณก็จะได้ถึง5ชั้นตอนนี้จะมีซูเปอร์ VIP ด้วยคุณจะได้ถึง6ชั้น6ชั้นนี้ก็จะมีลูกหลานเหลนโหลนคือคุณจะกินได้ทั้งหมดเลยและยังจะเป็น มรดกตกทอดไปถึงลูกหลานของคุณได้ด้วย บอกได้เลยว่าจะเป็นเหมือนเซเว่นนะคะจะเป็นเหมือนเซเว่นเนาะเมื่อคุณขยายทีมได้เยอะมากเท่าไหร่คุณก็จะได้กินตรงนั้นเยอะแยะมากมายเลย วันหนึ่งวันใดที่คุณนั้นขี้เกียจจะทำแล้วคุณสามารถที่จะโอนมรดกตัวนี้ไปให้กับลูกหลานเหลนโหลนของคุณได้แบบง่ายๆสบายๆบอกได้เลยมันดีมากๆเพียงระยะแรกเท่านั้นที่คุณจะต้องแบบ โอเคนะฝึกฝนเรียนรู้สักหน่อยว่าการขายออนไลน์มันทำยังไงวะ แต่ว่าบอกได้เลยครูพอลี่บอกได้เลยว่าในนี้มันคือในระบบ TSW อ่ะเขาจะสอนเอาไว้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะจะมีในนั้นคุณสามารถที่จะไปเรียนได้เลยว่าถ้าคุณยังไม่เก่งการขายคุณยังไม่เก่งออนไลน์ในระบบจะมีการสอนให้คุณเรียบร้อยค่ะ เพียงแต่ว่าใจคุณนั้นอยากที่จะแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองจริงๆหรือเปล่าอยากที่จะสำเร็จจริงๆหรือเปล่าคุณก็จะต้องลงทุนใช่ไหมลงทุนสักนิดนึงลงทุนในการพัฒนาตัวเองลงทุนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยากจะรู้อะไรคุณก็เข้าไปเรียน บอกได้เลยว่าตรงนี้เราจะเรียนต่อตรงกับแม่ครูสิตาทั้งหมดเลยเมื่อคุณเป็น VIP เราจะมีคอร์สที่มันจะสำเร็จให้คุณได้แบบง่ายๆสบายๆบอกได้เลยยอดเยี่ยมมากๆกับ TSW ถ้าคนไหนที่คุณสนใจนะคะคุณสามารถทักมาร่วมทัพร่วมทีมกับครูเพอรี่ได้เลยบอกได้เลยว่าใครเจอครูเพอรี่โคตรโชคดีใคร ได้อยู่ใน TSW คุณโคตรของโคตรของโคตรโชคดีในชีวิตคุณจะแบบง่ายๆสบายๆอยากจะมีชีวิตที่อิสระเสรีเหรออยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเหรอคุณไปได้เลยค่ะ แต่ระบบยังคงรันให้คุณตลอดระบบยังคงทำงานให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังว่าโอเคฉันวันนี้ฉันยังไม่ได้ขายของเลยหรือว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้โพสต์สินค้าเลย แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านเองถ้าคุณเป็นคนเป็นออฟฟิศหรือว่าทำงานอะไรพวกนี้มันจะมีเพดานรายได้ค่ะแต่สำหรับการขายออนไลน์ในระบบ TSW เราจะไม่มีเพดานรายได้ รายได้นี่จะมาแบบ infinity รายได้นี่แบบ ไม่มีเพดานรายได้ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณนั้นจะเสกสร้างได้เท่าไหร่ คุณจะมีลูกทีมเยอะมากมายแค่ไหน ถ้าคุณมีลูกทีมเยอะคุณก็ยิ่งมีรายได้เยอะค่ะ ง่ายๆ สบายๆ เสกได้สร้างได้ สำเร็จไปกับ TSW ถ้าใครคนไหนที่คุณอยากจะมีชีวิตที่อิสระเสรีเนาะอยากจะไปไหนก็ได้ไป โดยที่คุณไม่ต้องมาห่วงหน้าว่าคอยจะต้องคอยเปิดร้านนะ คอยจะต้องเติมสินค้าต้องนู่นนั่นนี่นะ คุณแค่สั่งสินค้าคุณก็สั่งไปตามระบบ สั่งไปตามอินเทอร์เน็ตโซเชียลแค่เนี้ยง่ายๆ สบายๆ อยากที่จะสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่อิสระ TSW คือคำตอบสุดท้ายของคุณนะคะ ทุกคนจ๋าใครสนใจมาร่วมทัพร่วมทีมกับครูเพอรี่เชิญได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทักแชททัก inbox มาได้เลยบอกได้เลยว่าตอนนี้คือแบบว่าทีมครูเพอรี่ยิ่งใหญ่มากๆ และขยายทีมไปทั่วทั่วโลกแล้วค่ะตอนนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆ สบายๆ เราไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเรายังไม่เป็นอะไรเลย ในระบบจะมีสอนให้เราทุกอย่าง ดังนั้นใครสนใจนะคะ ทักหาครูเพอรี่ได้เลยเร็วๆด่วนๆนะคะ คุณมาก่อนคุณก็รวยก่อนค่ะ มาก่อนก็รวยก่อน เริ่มต้นก่อน เริ่มต้นก่อนคุณก็จะมีแบบ ลูกทีมเยอะแยะมากมายทั่วโลกเลย มาก่อนรวยก่อน ตัดสินใจก่อนรวยก่อนนะคะ ดังนั้นรีบๆนะจ๊ะทุกคนค่ะก่อนที่คุณจะเป็นคน ท้ายๆ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่หลังท้ายแล้วเขามองดู หรือว่าใครคนไหนที่แบบว่ายังไม่ตัดสินใจก็ ดูไปก่อน ดูคนอื่นสำเร็จไปก่อน แล้วก็มองดูเขาว่าก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะเป็น คิวของฉัน เมื่อไหร่จะเป็น ตาของฉันเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจคุณก็อยู่ที่เดิมอะค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ใครสนใจก็ทักหาครูเพอรี่ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครเจอครูเพอรี่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้จริงใจ100%และให้สุดจิตสุดใจมีเท่าไหร่ก็สอนให้สุดจิตสุดใจ แบ่งปันได้ทุกสรรพสิ่งที่เรานั้นแบ่งปันได้ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันสิ่งดีๆ แบ่งปันกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล แบ่งปัน เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับระบบใครที่ยังไม่รู้คุณก็สามารถที่จะทักมาถามครูเพอรี่ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สนใจรีบๆทักมานะคะ